สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 24 กันยายน กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล คุณผู้ชมคะเหตุทะเลสาบแม่น้ำหมาไทอันเอ่อล้นทะลักเข้าท่วมตำบลกวางฟู่เมืองฮวาเหลียน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 14 คน สูญหายอีกกว่า 152 คนนะคะ ขณะนี้พื้นที่ดังกล่าวเต็มไปด้วยดินโคลน ประชาชนจึงเร่งทำความสะอาดบ้านเรือนกันตั้งแต่เช้า แต่เมื่อช่วงเที่ยงวันนี้กลับมีคำสั่งให้ประชาชนในพื้นที่อพยพโดยด่วน เนื่องจากเกิดน้ำท่วมรอบที่ 3
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประกาศเตือนว่าอาจจะมีน้ำอีกระลอกไหลเข้ามาประชาชนต้องเร่งอพยพ
无法度做生理啊吼。
ประชาชนยุ่งอยู่กับการทำความสะอาดบ้านดินโคลนหนาเจิ่งนองเต็มพื้นประตูเหล็กบิดเบี้ยวประตูร้านค้าเสียหายสิ่งของร่วงหล่นลงมากระจัดกระจายทุกอย่างอยู่ในสภาพย่ำแย่ไต้ฝุ่นกำลังรุนแรงทำให้มีฝนตกหนักสันดินกั้นทะเลสาบพังน้ำที่เต็มไปด้วยดินโคลนไหลทะลักลงสู่แม่น้ำปริมาณน้ำสูงขึ้นจนไหลเข้าท่วมตัวเมืองตำบลกวางฟู่แม้ระดับน้ำจากอุทกภัยครั้งนี้จะลดลงแล้วแต่หลายพื้นที่ก็ปรากฏร่องรอยความเสียหายหนักอีกทั้งยังมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตด้วย
我妈妈被水淹没了，走了，尸体还在家里，被泥土都掩盖了。
จากข้อมูลล่าสุดของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพบว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว 14 ราย บาดเจ็บ 34 ราย เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ นอกจากนี้ยังมีขบวนรถอาสาสมัครจากเมืองต่างๆ เดินทางมาร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติด้วย อุทกภัยครั้งนี้ไม่เพียงทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย แต่สะพานหมาไทอันก็ถูกกระแสน้ำพัดขาดหายไปด้วย จากภาพถ่ายทางอากาศจะเห็นว่าพื้นสะพานไม่เหลือแล้ว ตัวสะพานก็ถูกน้ำพัดพังทลาย เหลือเพียงตอหม้อบางส่วนอยู่ท่ามกลางสายน้ำที่เชี่ยวกราก สะพานขาดส่งผลให้การจราจรบนถนนสายไถเก้าถูกตัดขาดไปด้วย ส่วนทางรถไฟเชื่อมต่อระหว่างฮัวเหลียนกับไถตงก็ซ่อมเสร็จแล้ว และกลับมาเปิดใช้งานได้ตามปกติ
เมื่อวานนี้น้ำโคลนมหาศาลจากทะเลสาบแม่น้ำหมาไทอัน ได้ไหลทะลักพัดสะพานหมาไทอันขาดนะคะ และยังไหลลงสู่พื้นที่ตอนล่างอย่างรวดเร็ว บ้านเรือนและถนนในตำบลกวางฟู่เมืองฮวาเหลียนมีน้ำท่วมสูงมิดชั้นหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีรถยนต์จำนวนมากถูกพัดลอยไปกับกระแสน้ำอีกด้วย
冲上来了，冲上来了，
ที่ตำบลกวางฟู่เมืองฮวาเหลียนมีระดับน้ำสูงเกือบมิดชั้นหนึ่งของบ้าน
真的很夸张哎！
น้ำที่ไหลท่วมพัดเอาเศษดินโคลนหินและกิ่งไม้มาด้วย น้ำยังคงไหลไม่หยุด เป็นภาพอุทกภัยที่น่ากลัวอย่างยิ่ง
啊，桥不见了，桥掉了，桥掉了。
สะพานหมาไทอันถูกกระแสน้ำพัดหายไปในพริบตา สะพานไม่สามารถต้านทานความแรงของน้ำได้จึงจมหายไปกับกระแสน้ำ เจ้าหน้าที่เฝ้าสังเกตการรีบขับรถอพยพออกมาจากบริเวณดังกล่าว
满了，没有桥了。
ระดับน้ำในแม่น้ำหมาไทอันเพิ่มสูงขึ้นกระทันหันเนื่องจากสันดินกั้นทะเลสาบบริเวณต้นแม่น้ำเกิดถล่มโดยเวลาประมาณบ่าย 2ของที่ 13 กันยายนน้ำล้นทะลักออกมา2ระลอกปริมาณน้ำรวมที่ไหลทะลักออกมาอยู่ที่ประมาณ60ล้านตัน น้ำพัดเข้าสู่ตำบลกวางฟู่ไหลเข้าท่วมหมู่บ้านไทปาหลังและเป่ยฟูหญิงรายหนึ่งตั้งตัวไว้ไม่ทันทำได้เพียงกอดเสาไว้โชคดีในที่สุดก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างปลอดภัยภาพเหตุการณ์สุดระทึกนี้คล้ายฉากในหนังภัยพิบัตินอกจากนี้ยังมีดินโคลนไหลทะลักเข้าท่วมซุปเปอร์มาร์เก็ตสินค้าบนชั้นล้มระเนระนาดพนักงานต้องเกาะแผ่นไม้เพื่อเอาชีวิตรอด ผู้ว่าเมืองฮวาเหลียนเปิดเผยว่าได้มีการเปิดประตูระบายน้ำต้าถงและต้าอันเพื่อระบายน้ำกลับสู่แม่น้ำกวางฟู่เรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมคะน้ำจากทะเลสาบที่เอ่อล้นทะลักในฮวาเลียนเป็นทะเลสาบที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะจากฝนตกหนักเพราะไต้ฝุ่นเดือนกรกฎาคมทำให้ช่วงต้นแม่น้ำหมาไทอันเกิดดินถล่มปิดกั้นทางน้ำจนเกิดเป็นทะเลสาบดังกล่าวขึ้นมาโดยหลังเกิดเหตุสันดินกั้นน้ำพังทลายเมื่อวานนี้เจ้าที่ของกรมป่าไม้ไต้หวันก็ได้บินโดรนสำรวจโดยพบว่าทะเลสาบหดตัวลงกว่าครึ่งปริมาณน้ำก็หายไปราว 75% กระทรวงเกษตรไต้หวันประมาณการว่าน้ำที่ไหลทะลักออกมาจากทะเลสาบแม่น้ำหมาไทอันเมื่อวานนี้มีประมาณมากกว่า 60 ล้านตันโดยช่วงเช้าตรู่วันนี้เจ้าที่กรมป่าไม้ไต้หวันได้นำโดรนขึ้นบินสำรวจพบว่าสันกันน้ำเดิมที่เคยสูง 200 เมตรถูกกัดเซาะจนเหลือเพียง 80 เมตรขนาดของทะเลสาบก็ลดลงเหลือเพียง 50 เฮกตาร์จากเดิม 110 เฮกตาร์ขณะที่ปริมาณน้ำในทะเลสาบคงเหลือราว 23 ล้านตันหรือคิดเป็น 25% ของปริมาณเดิมแม้เจ้าที่จะประเมินว่าเขตเมืองสามารถเริ่มฟื้นฟูได้แล้วแต่ยังคงอยู่ในระดับเตือนภัยขั้นสูงสุดจึงขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ลำน้ำเพื่อความปลอดภัย คุณผู้ชมคะไต้ฝุ่นรากาซาเพิ่งจากไปเช้ามืดวันนี้ไต้ฝุ่นลูกใหม่ชื่อว่าบัวลอยก็ได้ก่อตัวตามมานะคะแต่พายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวไปทางเกาะไหหลำไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อไต้หวัน ไต้ฝุ่นกำลังแรงได้สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับเมืองฮวาเลียนขณะที่แหลมเหิงชุนและเกาะเซียวเลียวเฉียวก็เผชิญกับลมกระโชกแรงอย่างต่อเนื่องเมื่อวันนี้ที่เกาะเซียวเลียวเฉียวพบคลื่นสูงถึง 6.8 เมตรส่วนที่แหลมเหิงชุนก็มีคลื่นสูงในระดับใกล้เคียงกันนอกจากนี้ความรุนแรงของพายุยังส่งผลให้เกือบ 2,000 ครัวเรือนในเมืองพิงตงไฟฟ้าดับ ช่วงเช้ามืดวันนี้พายุไต้ฝุ่นหมายเลข 20 ชื่อว่าบัวลอยได้ก่อตัวขึ้นแล้วซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อไต้หวันขณะที่ทางด้านตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกยังมีพายุไต้ฝุ่นระดับปานกลางที่ชื่อว่านอกูรีด้วยซึ่งส่งผลให้ขณะนี้ในมหาสมุทรแปซิฟิกมีพายุไต้ฝุ่นถึง 3 ลูก คนที่จะมาเที่ยวไต้หวันควรทราบนะคะตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไต้หวันจะยกเลิกแบบฟอร์มลงทะเบียนเข้าประเทศแบบกระดาษและเปลี่ยนมาใช้การลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์แทนโดยผู้เดินทาง1คนสามารถกรอกข้อมูลแทนผู้ร่วมเดินทางได้สูงสุด 16 คนแต่ต้องกรอกให้เสร็จก่อนผ่านด่านตรวจหนังสือเดินทางในไต้หวัน
内政部移民署宣布，从10月开始要全面实施线上入国登记表，等于正式淘汰纸本。除了要加速通关的效率之外，也要减少旅客手写卡片的繁琐程序。
Is required to proceed with immigration. And it is also free, fast, and friendly.
แบบฟอร์มลงทะเบียนเข้าไต้หวันออนไลน์ TWAC เริ่มทดลองใช้งานตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมา รองรับ 7 ภาษาได้แก่จีน อังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไทย เวียดนาม และ Indonesia อีกทั้งยังมีฟังก์ชันกรอกข้อมูลหนังสือเดินทางให้อัตโนมัติ นักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมาก มองว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์กำลังเป็นที่นิยม แต่การยกเลิกแบบฟอร์มกระดาษอาจทำให้ผู้สูงอายุสับสนได้
We need to reduce the use of paper, so I think it's a good idea. For our young generation, it is very comfortable and very useful. But I worry about the older generation because they are not so familiar with such kind of.
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเตือนว่าผู้ที่ต้องกรอกแบบฟอร์มได้แก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ชาวจีนแผ่นดินใหญ่ฮ่องกงมาเก๊าตลอดจนพลเมืองที่ไม่มีทะเบียนบ้าน และเพื่อความสะดวกของครอบครัวและนักท่องเที่ยวแบบกลุ่ม ระบบ TWAC รองรับให้1คนสามารถกรอกข้อมูลแทนผู้เดินทางได้ร่วมกันมากที่สุด 16 คน
TWAC 是免付费，外来旅客于抵达台湾前3天内需完成填报。
เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการใหม่ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้จัดเตรียมลิงก์ QR Code และประสานงานกับผู้ประกอบการขนส่ง ทั้งทางบกทางอากาศและทางทะเล ติดประกาศตามสนามบินและท่าเรือ เพื่ออำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวสามารถสแกนได้ หากผู้โดยสารไม่ได้กรอกมาก่อนล่วงหน้า ต้องทำการกรอกแบบฟอร์มให้แล้วเสร็จก่อนผ่านด่านตรวจหนังสือเดินทาง
ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ จากกันด้วยภาพพรมผนังเบเยอร์ของฝรั่งเศส และพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ